สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกครับ
อะไรเนี่ยอันนี้ของพี่วันนะครับแกะที่ของเราได้เข้ากุดพระอาจารย์ใช่ง่ายนะเว้ย นี่กุดใหญ่นะไม่ใช่กุดเล็กนั้นอันนี้ของแกะทีละอันเดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละอัน
ครับครับ ลุ้นๆครับ
จะไปส่งของอยู่แล้วฝากส่งเลย
อ๋อ
นี่
ได้ครับ
ลุ้น
คุณวันคือเจ้าของผลิตภัณฑ์โยงเหิง
ได้ได้
นะครับจะได้เฮงๆให้ดิวกับเจ้าของเลยดีไหม ครับมันนี่ถวายยาพิมพ์ถวายยาให้พิมพ์ทวงแย่งกันใหญ่อู้ ขนลุก
สวยงามมาก
อู้ยอันนี้ของพี่วันนะครับ เป็นหยกแกะสลักเหมือนกันแต่เป็นนาค
พระปางนาคปกครับ
ๆครับผม
ปก
พระนาคปก
เดินเข้าไปแล้วพิมพ์ <laughs> ให้พิมพ์เขา เนี่ยปากเป็นมันจะได้ของ
หอมหอม
สาธุนี่ของพี่วันนะครับผมมอบครับขออนุญาตมอบให้กับพี่หนุ่มเป็นบุญสัมพันธ์
ครับ
ครับผม
ผมอยากร้องเพลงเพราะอย่างพี่กันบ้างนะครับ
เมื่อ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปส่งให้เลย
ส่งให้คุณวันเลย
พอดีผมจะไปส่งของ
นะครับก็เดี๋ยวติดต่อกันในไลน์เรามีไลน์กันอยู่แล้วขอพี่มาพิมพ์มีที่อยู่ทุกคน
ส่ง ครับ อ่าโอเคโอเคครับ
นะครับ
ครับ
พอดีผมถือสินอยากให้มันถึงโดยเร็วนะครับ อยู่กับผมเนี่ยผมจะเอาไปให้คนอื่นซะ
<laughs>
เข้าใจนะ อันนี้ของชมสุภัก
เอาเอง อ่า
โอ้ เหมือนของอาจารย์เฮเดเลยฮะ
อ่าครับ
เอาแล้วนะครับ
สีคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลย พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พิฆเนศครับผม
สีชมพู
หยกแกะสลัก
ช้างสีชมพู
ชมพูเท่ากันไหม
อ่า
ช้างสีชมพู
เท่ากัน ของผมจะเข้มกว่าหน่อยนึง
ครับผมโอ
โอ้ผมจะเข้มกว่าหน่อย้นึง สาธุนะครับอันนี้ของชมสุภักมอบให้ บ่าวต่อยไหม ไม่หายบ่าวต่อยไหมเอาพี่หนุ่มด้วยกันเลยแล้วกัน
<laughs> อ่า
นะครับมอบให้2 อันนะครับถือ
ครับ
โอเคโอเคต้องถือให้ก่อนเดี๋ยวจะหล่นนะครับ
อ่า
ชมอยู่พักกับพี่หนุ่ม
ครับ
ครับ
พิมพ์พิมพ์
เอ
นั่นไงนั่น้ไงของ
ยนั่นไง
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
น้อยใจแล้ว
พี่พิมพ์มาแล้ว
พิมพ์พิมพ์มาแล้ว
อืม
ของพี่พิมพ์มาแล้ว
เอาต่อยถือให้ก่อน
อืม ครับผม
แกะลุ้นลุ้น
เอาลุ้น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 ของใคร
ลุ้น
ให้พี่หนุ่มไปส่งหมดเลย
พิมพ์รีบพิมพ์
3 อัน
อืม
ก็ส่งที่อยู่มานะครับ
แล้ว ใครขายยงของได้ห้ามซื้อชื่อตัวเองนะ
ให้
ให้สั่งซื้อในชื่อช่องหนุ่มรัตนชัย เข้าใจไหม
<laughs> อ๋อ
พี่พิมพ์ส่งชื่อที่อยู่มานะครับสามท่านสามท่านซีด
3 คนนะครับ เตือนด้วยไม่ได้เอามา
ครับ
อยู่บ้าน ไอ้กระปุกเองอะ กระปุกมังกรกับยันขอบเพชรอะ อันนี้ของพิมพ์พิมพ์อาจารย์ไม่ได้เลื่อนนะครับเพราะห่อไว้นะครับลุ้นผมกลัวมันหล่นอะ
รุ้นรุ้นลุ้น
เอาลุ้นลุ้นครับผมเอา
โอ้ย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  พิมพ์พิมพ์โอเค นะครับ ห้ามซื้อในชื่อตัวเองนะ3 คนเนี้ยต้องสั่งซื้อในชื่อหนุ่มเท่านั้น
อืม
โอ้พระพิฆเนศเหมือนกันเลยครับโอ้โห
<laughs> อ้าวสีชมพูสีชมพู
เงินทองความสำเร็จความรักสีชมพู แน่เหมือนอาจารย์เฮเดเลย3 อันตกใจ
นี่เลยสวยๆครับสวยๆนี่ก็
ใจตกใจ
ตกใจที่จะทำล่วงไง
อ่า
<laughs>
โอเค
ยก
ห้ามสลับนะ
หอม หอมนะครับหอม
อันนั้นพี่ถือไว้
ครับเอา
นี่เดี๋ยวจะซ้ำกันมันเหมือนกันนะ อันนี้พี่หนุ่มเก็บไว้
เมื่อกี้โดน
หอม
เมื่อกี้หอม
นั่นแหละ
เมื่อกี้หอมหอม
นะ
นั่นแหละเฮียตัวนี้ผมส่งให้
ได้งั้น
เพราะว่ามันจะได้
อ่าโอเคโอเค
ชมสุภักจัดการเดี๋ยวมันจะปน
ครับ
มันจะไม่สำคัญนะ
ของพี่ชมเดี๋ยวผมจะส่งให้
พี่ชมเดี๋ยวอีต่อยส่งให้
<laughs>
โอเคนะครับ
อ๋อครับผมอ๋อเรียบร้อยลุ้นกันแล้วนะครับผมได้ของดีไปแล้วท่วนหน้า
ถ้าอีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าแก้ว
โป่งขาม
โป่งคามแต่ว่าเราเอามาสวด
อ๋อครับ
เป็น คาถาแก้วมณีโชติ
โอ้
ครับ
แล้วก็คาถาล้อมแก้ว
อ๋อ
จะมีผลเกี่ยวกับพวกเสน่ห์เทวดา ไปไหนเทวดานิยมชมชอบ
อ๋อ โอ้
หรือการเชิญเทวดาการเรียกเทวดามันจะมีพลัง
อันนี้น่าจะเป็นของผมผมว่า
นะ
สาธุครับนะดักเลยอะดักเลยดักนี่เชิญเทวดาเหมาะเลยเพราะปกติผมเชิญเทวดาผมต้องเปิดของพระอาจารย์ตลอดเทวดาไม่มา
คือ อันนี้ ให้ไปเป็นหัวแหวน
ใสใส
สาธุไปทำเลยหัว
ใสใสใส
นะ
แหวนโอ้โหสีนี้นะครับสีม่วงสียุค8สาธุเอาแล้ว
งาม ม่วงม่วง
อันนี้
ของเมีย สีเหลือง ของผมสีเหลืองของเมียสีม่วงสาธุ โอ้เอาไปทำหัวแหวนไปทำเลยทำวันนี้เลยนะไม่ใช่พรุ่งนี้
แล้วก็
โอ้ได้เชิญเทวดาได้แล้วนะครับ
ส่งให้
สิ รวมก็ได้พระอาจารย์รวมไปแล้ว
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานเพื่อนก็ต้องมา
ให้พี่หนุ่มจัดการส่งไปรวมกับพิมพ์ไม่พิมพ์เนี่ยเขาจัดการให้
อันนี้ของ พิมพ์พิมพ์เหรอ
พิมพ์รีพิมพ์อ๋อครับพิมพ์รีพิมพ์จะลืมไหมเนี่ย
มีพี่พิมพ์ของพี่พิมพ์ มีของพี่พิมพ์พี่พิมพ์จำให้ได้นะ จำให้ได้นะ
พิมพ์รีพิมพ์จามนะเหมือนเฮดีไอเหมือนของครูธดาเนี่ยสีม่วงเหมือนกัน
อันนี้เออ ครับ
ของพิมพ์รีพิมพ์ต้องแยก
ครับ
อันนี้
พี่หนุ่มครับ
ของพี่วัน
ของพี่วันสีเหลืองอีกแล้วโอ้อาจารย์หยิบแม่นสีเหลืองสาธุนะครับ
เออได้แต่สีเหลืองอะ
สีเหลืองเหมือนของผมเลยของพี่วันอะ
แล้ว อันนี้
ของพี่วัน
ของ
ชมสุภัก
ชมสุภัก
ชมสุภักไปที่อีต่อย ชมสุภักไปโอ้โหอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมสวยงามไปทำหัวแหวนกันเฮ้ยพวกเราจะมี
ครับครับ อู้สวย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  สวยนี่พี่ชมนี่สวยสวย
แหวนแล้วเราจะมีแหวนประจำรุ่นแล้วนะครับ
อื มงามงามงาม
งามงาม
สวยสวยครับสวย
โอ้ผมดีใจผมได้เชิญเทวดาได้
คืออาจารย์สวดคาถาล้อมแก้วหมดแล้ว
ล้อมแก้วสาธุ
แล้วก็เป็นคาถาแก้วมณีโชติ ล้อมไว้หมดแล้ว
เนี่ยผมอยากได้เหมือนอาจารย์รู้ใจเลย ผมเชิญเทวดาไม่มา ผมจะเปิดพระอาจารย์พลตลอดที่ได้ต้มหมูมาแล้วก็เปิดพระอาจารย์พลรอบนี้น่าจะต้องมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองได้นะครับ สาธุ
อ่ะอันนี้ให้หนุ่ม
โอ้
สาธุครับผม
โอ
โอ้สีม่วงใหญ่
้
อันนี้ให้บ่าวต้อย
ม่วงใหญ่
ว้าวมันมาแล้วได้ของดี
สาธุครับผมสาธุ
ไปทำหัวแหวน
ได้ทุกคน
อืมได้ครับ
เก็บให้ดีเวลาจะเชิญเทวดาออกมาเลย
ครับ
เอาออกมาอธิษฐาน
อุ้ยขนลุก โอ้ดูคนขึ้นเลย เออพี่หนุ่มดูดิ
โอแมน
ดูขนผมดิ
อืม
โอ้ยสาธุ
สวยสวยครับสวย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 
นี่แหละ เดี๋ยวไฟหน้ารถนะครับอันนี้เก็บ
ตัวของพี่ชมก็คนละสี
สวดกับปู่คัมภีร์
ครับโอ้
แล้วก็คณะสงฆ์ทั้งหมดเลยนะ
โอ้สาธุ
สวดอยู่ใจกลางพระธาตุถือขอพลังเบื้องบนจักรวาลลง
โอ้สาธุ
นะ
โอ้ขนลุกในไว้หน้ารถ ดูดิพี่ดูขนผมดิ มันอะไรงี้วะ โอ้เนี่ยแล้วแขนนี้เยอะกว่าข้างนี้นะเนี่ย
เออ
มันนี่ขึ้นเลยนี่รับรู้ รับรู้ทางอายตนะทั้งหกนะครับ
เดี๋ยวเอามอบให้ติดควบคู่กับรถ BM อีกอันหนึ่ง
ครับโอสาธุครับให้ติดกับรถบีเอ็ม
สำหรับ ใส่หน้ารถ
นี่ อันนี้เอาไว้ติดตัว อันนั้นไว้ใส่หน้ารถเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋ากันแล้วลูก ดี มาหาครูบาอาจารย์บ่อยๆพี่ต่อยแล้วชีวิตจะดีอย่าไปก้มหน้าก้มตาทำแต่
อืม ใช่ครับ
มันไม่สว่างโลกหรอกทำน้อยเนื้องานทำเนื้องานราคาถูกก็เป็นแก้วแก้ว
จบแล้ว
ล้อมแก้วไว้หมดแล้วนะครับรถคันนี้เป็นลอตเตอรี่
เพราะว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับแก้วเนี่ยเวลาเราเชิญนาคมันจะไว
ใช่เข้าง่ายครับ
มันมีพลังของนาคมันวัตถุธาตุมีคุณสมบัติในตัวมันเองอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็มาเสริมพลัง เหมือนเชิญนาคเข้าอีก มันก็จะมีพลังมากขึ้น
โอ้ยว่า
นะ ต้องเอาให้เจ้าของรถเขาดูด้วย
ครับ
วันนี้
เจ้าของรถ
เนี่ย
เจ้าของรถอ้าว
เดี๋ยวจะเอาไปติดเลยนะกาวสองหน้า
ครูธดา
กาวสองหน้าติดหน้ารถเลยอุตดาอยู่ไหมนะอยู่อันนี้ไม่ดีก็เก็บแล้ว
อยู่ครับอยู่
มันจะใส
สาธุ
ถ้าโดนแดดมันก็จะส่องสว่าง
ยงเหิงนะครับเขาจะส่งยงเหิงมานะ รีบส่งนะเพื่อได้อีก
อธิษฐานให้เปิดบุญเปิดบารมีเปิดทรัพย์เร็วๆมาสร้างพญาเอกทัตให้เสร็จ
ใช่นะครับอธิษฐานผมก็อธิษฐานอย่างนี้ก็จะสร้างพญาเอกทัตเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในห้องไลน์
ตอนนี้มันเป็นสมบัติพวกนาค
สมบัติของท่านสาธุ
สมบัติพวกนาคอธิษฐานเอาขึ้นไปสวดก็สวดอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่กำลังจะสร้างท่านตอนนี้เราขอสร้าง
ไว ถ้าองค์นี้เสร็จทุกอย่างจะดีหมดกกอกจะดีหมดเลย
ใช่
ลุงจะรอด
เพราะว่าองค์นี้
องค์เนี้ย
ล้อม องค์นี้จะเป็นที่องค์ล้อมรอยพระบาท
โอ้สาธุ
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์กำลังให้ช่างทำแบบลักษณะล้อมรอยพระบาท เมื่อเช้าเขาทำไม่ถูกก็เลยจะให้แก้งานใหม่
ครับ
ก็ขึ้นไปถ่ายดูได้ที่เขากำลังทำ
ครับ
กำลังทำช่างจอยกำลังทำเมื่อกี้ดี
ใช่
ครับครับ
เป็นองค์ที่รักษารอยพระบาท นะเพราะฉะนั้นถ้าองค์นี้เสร็จทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเยอะหลายๆคนที่มาขอพรก็จะสำเร็จคนที่ขอเกี่ยวกับหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
มันก็จะง่ายขึ้น
ครับ
ก็เลยทำอะไรมันไม่สำเร็จสักทีขอให้สำเร็จสงสัยเพื่อนก็เลยเอาพิฆเนศให้
ใช่ครับ
<laughs>
สาธุนะครับ
สาธุสาธุ
มาสำเร็จเรามาสร้างเอก
เอา
สำเร็จสำเร็จ
ทัศน์กัน
ลองดูนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่า เอ๊ะทำไมหยิบแล้วทำไมมันได้แต่อย่างเดียว
ครับ
ของนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สมมติ
ได้แต่ความสำเร็จหมดเลย3คนพิฆเนศหมดเลย
ครับ
แต่พี่วันเป็นนักปกเพราะเป็นเจ้าของผลิตเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ
อืม
อันนี้จำให้ได้นะครับของใครบ้าง
มันได้แต่อย่างเดียว
<laughs> จำเอาเด้อ
จำเอาเองจำส่งก็ไลน์ถามเขา
จำเอาเองเด้ออันนี้ของพี่พิมพ์
จำไม่ได้เหมือนกัน
หรือเปล่าอันนี้ของ
อันนี้คือ
ของพี่วัน
พี่วัน
เอาให้ดู
ครับ
อ๋อ
ว่าที่พระอาจารย์หยิบให้เนี่ยมันมีเยอะแยะ
อื
ครับ
แล้วมันก็แล้วแต่ใครจะได้อะไร
ม ครับผม
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว
อ๋อ
อืม
มันจะมีแค่อย่างนั้น
อืม
ครับ
คือในเนี้ยมันมีทุกอย่าง
โอ้ยมีเยอะแยะเลย
อืม อืมเปิดโลก
อย่างเงี้ย
อืมนี่ครับ
เปิดโลก
ฟัง
ผม
ก็มีหมด
เปิดโลก
เปิดโลก
อืม
แต่ว่า บารมีเรามันได้
เดี๋ยวมาพิฆเนศต้องสำเร็จ
เพิ่นจัดให้พระพิฆเนศ
ครับครับ
จะได้สำเร็จตามช่วงเวลา
เพราะว่าพระเหล่านี้จะเป็นพระที่บรรจุถ้ำ นะแล้วอย่างสมมติว่า ถ้าพิฆเนศองค์สีเหลืองก็มี แต่ทำไมได้สีชมพูหมด
ผม
เพราะมันห่อด้วยนะไม่ได้แกะแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหม นะแสดงว่า
เพราะผูกพันกับช้างชมพูกัน
สีเหลือง
ลูกศิษย์ผม
นี่ไงช้างชมพูก็อยู่นี่
สีเหลืองนี่หมายถึงการเปิด
ครับ
อย่างเงี้ย
อือหือ
ก็สีเหลือง
ก็คนละปางแล้วก็ได้ปางเดียวกันหมดเลย
นะ ใช่
อาจารย์ก็หยิบก็เดินไปก็หยิบนะก็ไม่ได้เลือกนะก็หยิบ
ไม่ได้เลือกคือ
แล้วให้เลย
อธิษฐานแค่ว่าถ้าอะไรจะเป็นของใครก็
ของคนนั้น
ให้ได้ขึ้นมา
ครับครับ
บางทีนะสวดกันเยอะเลยนะกลางพระธาตุ
อ๋อปู่ฤา
กลางพระธาตุ
จันเจ้าขา
ษีคัมภีร์บวช3 เดือนอ่ะ
อ่า
สวดทุกวัน
ครับ
แต่ทุกวันสาธุ
คุณจันเจ้าขาวันหน้าต้องไปขอ
อย่างเงี้ย
อ่า
คือแนะนำว่า พระเปิดโลก
ครับอืม
เหมือนกัน
อืม
แต่พระเปิดโลกไม่คู่ควรไม่สมควรที่จะไปไว้บ้าน
อืม
บ้านหลังนั้นจะร้อน
อืม
แต่ถ้าอยู่กับวัดวัดนั้นจะเปิด
อืม
เนี่ย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพระเปิดโลก
อืม พระเปิดโลกต้อง
เขาไม่แนะนำให้เอาไว้ที่บ้าน
อืม
นะเห็นไหมถ้าจะซวยหยิบพระเปิดโลกให้
อยู่ที่วัด
อ่า
นะอันนี้ได้พระพิฆเนศ
อ่า
พระเปิดโลกควรอยู่กับวัด นะ มีเยอะ มีอะไรบ้างไม่รู้ มีหลากหลายอันนี้ก็เปิดโลก
ดีนะผมอยู่กุฏินะ
อันนี้พิฆเนศ
เป็นวัดเป็นสำนักอาสม เปิดโลก
พิฆเนศทั้งนั้นเลย
แต่ไม่ใช่แก้วที่บ้านไม่มีเปิดโลกที่บ้านเป็นหน้าปก ขอให้มีหน้าปก
อย่างนี้คืออะไร อันนี้ก็พิฆเนศ สีเขียวก็มี
พิฆเนศสีเขียว
อ่าสีเขียว
อันนี้สีเขียวแต่
ครับครับ
แต่นี่จะเป็นแก้ว
ได้ไปมีแต่สีชมพู
ดีพูดหมดเลย
เขาแกะสลัก
ครับ
มันเป็นแก้วแกะช่างทางเหนือแกะ
ปู่คัมภีร์ปลูก3 เดือน มีวันเกิดคีติกาล่ะครับอันนี้เขาสายลับ อีกสักอันนะครับวันเกิดลูกสาวที่ไลฟ์เมื่อวาน แล้ว love ปู่คัมภีร์มากแล้วก็ love พระอาจารย์มากพวกนี้อันนี้จะเป็นสายลับไปสืบข่าวทุกช่องเลยนะครับคีติกานะครับลืมไปขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันสร้างปู่เอกทัศน์จะขอหมดตะกร้านี่แหละเหมา
อ่า แต่ก็จะพระพิฆเนศสีเขียว
ปู่เอกทัศน์อะนะสวยเจ้าข้าพระข้าที่สีเขียวนะครับ
ครับ
คีติกานี่ยังเป็นเด็กใช่ไหม
สาธุ คีติกา เป็นคนโตครับเป็นแต่วันเกิดลูกสาวเขาวันที่14 2 ชิ้นก็ได้ นะครับเผื่อมันไปไหนเนี่ยไปสืบข่าวมาอย่างในคีติกา
ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น
มันไปสืบข่าว
อ๋อ
มันจะแปลงร่างนะมาอยู่กับเรามันจะเป็นคีติกาแต่ไปช่องคนอื่นจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
นี่ นี่ไงนี่ไงมีใช่หรือเปล่า
พอดีวันเกิดลูกสาวเขาด้วย
ไม่ใช่
ยังไม่มาหรอก
เหมาหมดตะกร้าคุณชมสุภาพบอกเหมาหมดตะกร้า
ใส่แล้ว โอ้
<laughs> น่า
มาสิมาสร้างปู่เอกทัศน์นะ 200,000นะ
ใช่ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะไปเนี่ยจะขับรถคันนี้แหละไปหาบอกบุญ
มาสร้าง มาสร้างปู่ด้วยกันนะครับผม
เนี่ยเดี๋ยวจะไปทำฮวงจุ้ยไปอะไรที่มุกดาหารนี่แหละรีบสร้างให้เสร็จ เดี๋ยวจะไปคุย ในหลายกลุ่ม คีติกาชื่อลูกอ๋อคีติกาเป็นชื่อลูก
กิติกาชื่อลูก
อืม
เอาชื่อลูกมาตั้งเป็นชื่อ YouTube
แม่ชื่ออะไร
อาจารย์ในมุกตลอดถอดพระอาจารย์ในมุกตลอดถอดพระ
เก็บแล้ว อาจารย์เก็บของแล้ว
อาจารย์เก็บเดี๋ยวแม่ชื่อ
พี่ชมพี่ชม
ผู้โชคดีได้ไป
แม่ชื่อนิรมน
เนี่ยสวยๆนี่พี่ชม
อันนี้ของใครบ้าง
นี่เอาหล่นเอาต่อยทับแตกพี่จอมพี่ต่อยทับหล่น
เอ้ยเอ้ยโลโลโล
อันนี้ของคุณชมสุภักดิ์
เสียงดังเลยกู
ครับของพี่ชม
ทั้งสองอย่าง
<laughs> สองอย่างเลย
พี่จอมอีต่อยทำแหวนพี่หล่นแล้ว
อันนี้ของคุณชมสุภักดิ์นะครับ
อีต่อย
ครับเนี่ยเดี๋ยวส่งให้นะพี่
นี่ของคุณชมสุภักดิ์
น่ารักดีว่ะเขาเรียกอีต่อยอีต่อยผมจะเป็นคนญาติเรียกอี
ชม
สุภักดิ์
ต่อยนะพี่
แล้วก็
แต่ไม่ได้เรียกบ่อยนะ
สวยนะพี่ชมนะ
งานสวยนะพี่ชมนะ
<laughs> เดี๋ยวส่งให้
อีต่อยอีต่อย
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
อีต่อยมาเกือบไม่ทัน